ยายมานี่เฮ็ดหยังอยู่ ยายมานี่ มื้อนี้แหละ มื้อนี้เฮ็ดหยังยาย มื้อนี้เฮ็ดหยัง ฮะ เฮ็ดจั่งใด ฮะ ผู้ใดเฮ็ดบ่ดี ไผเฮ็ดบ่ดี ลูกสาว คนใดล่ะ คนใดเฮ็ดบ่ดี บอกมา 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 สิจัดการให้เลยยาย ลูกสาวคนใดวะ ฮะยาย ลูกสาวคนใดเฮ็ดบ่ดี
บ่หาญเฮ็ด
บ่หาญเฮ็ดหยัง เอาขาไปพุ้น บ่หาญเฮ็ดเขาบ่
บ่
คือจั่งบ่หาญเฮ็ด ย้านมันอิหยัง มันส่ำลูกซื่อๆ ฮะยาย ส่ำลูกซื่อๆ ย้านมันอยู่บ่ลูก
ย้านหมดเลย
ฮะ ย้านอีก
ย้านให้หมดเลย
ย้านลูกอีก ห้วย ย้านมันหยังส่ำลูก ง่าย บ่ฮู้เรื่องเลย ไปย้านลูกส่ำนั้น เขาว่าเจ้าของเยี่ยวใส่บ่อนก็อันนั้นให้เขาบ่ ฮ้ายเขา เคียดให้เขาบ่ยาย
จั่งซั่นนะ
โอ้ย จั่งซั่นว่า ว่าซั่น มันบ่แม่นอย่างแม่นแนวเด้ อันเยี่ยวใส่บ่อนก็เยี่ยวอีหลี ไปเยี่ยวใส่หน้าเตียงก็เยี่ยวอีหลี ยังสิมาเคียดให้ลูกอยู่บ่ยาย เฮ้ย ยังสิมาหัวเราะอยู่
แม่นบ่
เอ้ย ยังสิมาว่าลูกมันเฮ็ดบ่ดีอยู่ด้วย สิให้ไผจัดการให้บัดนี้
เอาดู
ให้ไผจัดการให้
ลูกเพิ่นก็สิม่วน
โอ้ ลูกเพิ่นก็สิม่วน ถูเฮือนดูน่ะม่วน
เออ
<laughs> ถูเยี่ยวติ ม่วนติ ถูเยี่ยวดู
ถูเยี่ยว
ถูเยี่ยวดู โอ้ย ถูเยี่ยวดูม่วนเขา ปาติโท ปาติตัง ไผว่า ไผว่าถูเยี่ยวดูม่วน เฮ้อ เฮ้อ จักเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย พี่น้องมาเบิ่งยายมานี่เด้อ พี่น้อง ถูเขา อันเยี่ยวให้เขาถูเฮือนดู เพิ่นว่าม่วน เขาม่วน เพิ่นว่า เขาม่วนเพิ่น เพิ่นว่า โอ้ย ยายมานี่เอ้ย เนาะ ไผก็สิมาม่วน
ว่าอารมณ์ดีบ่ดอก
เออ อารมณ์ดีคักเลย บ่หนาวติมื้อนี้ ใส่เสื้อสองชั้นสามชั้นคือสิบ่หนาวดอกเนาะ บ่หนาวติ อาบน้ำแล้ว เออ สองชั้นกับกันหนาวนี่ล่ะ อาบเสื้อกะแลงเพิ่น เอ้ย เจ็บเยี่ยวแล้วว่าให้เอิ้นคน เอิ้นคนนี่ โถส้วมก็มีอยู่ข้างๆ เตียง
เคยเยี่ยวปานใดบ่จำได้
เออ อุ้ย เพิ่นถืกใจ เพิ่นหัวเราะ เพิ่นได้เยี่ยวใส่เฮือน เฮ้ย เฮ้ย เขาส่งได้ยายมานี่ ได้สิฟ้องลูกชายหล่าเบิ่ง บอกลูกชายหล่ามาเบิ่ง เป็นจั่งใดยังเยี่ยวใส่แต่เฮือน บอกลูกชายหล่า จำลูกชายหล่าได้บ่เยอะ ฮะ
จักสิจักใส่
ฮะ
ให้จักสิจักใส่ผู้ใดดอก
จักสิจักใส่ผู้ใดดอก จักสิจำผู้ใดได้ดอก เพิ่นสิว่าติ เพิ่นสิเว้าบ่ถูก ก็เว้าเพื่อจี้เนาะ เว้าก็บ่ถูก คิดได้อย่างหนึ่งก็เว้าไปอย่างหนึ่ง แม่นบ่ยาย ลูกชายทิดหมานเด้ ไปทางใดทิดหมานโต
ทิดหมานโตนั่นแหละ
ฮะ ทิดหมานโตนั่นแหละ ไปไสทิดหมานนั่น
เหี่ยวอยู่
ฮะ
มันก็เหี่ยวอยู่
โอ้ มันก็เหี่ยวอยู่ มันก็เหี่ยวใส่บ่อนคือกัน ป๊าดทิโธ่ เป็นคือกันกับแม่ตัวนี้ บ่ แม่ก็เหี่ยวใส่บ่อน ลูกก็เหี่ยวใส่บ่อนคือกัน โอ้ย ออกไปเรื่อยๆ เนาะ คุณยายมานี่ เว้ย ถืกใจเพิ่น เว้ย ถืกใจเพิ่น ถืกใจเพิ่นเหี่ยวใส่บ่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ยายมานี่ อายุ 93 นี่ เว้าบ่ทัน มื้อนี้เสียงดีแน่ เสียงใสแน่ เสียงเว้าดัง หัวเราะดัง หัวเราะดีมื้อนี้ หัวเราะดัง เสียงดัง ชุดชาดชาดชาดเลย เสียงหัวเราะ เออ มื้อนี้นะ
เออ เว้าเป็นเด้ เว้าคือคนบ่ได้หลงหยังเด้
เออ บอกกับหลานก็เว้า ก็หลงล่ะเนาะ ก็ลาวว่าลาวก็ยังว่าลาวหลง ลาวเว้าบ่ออกเลย เวลาคิด คิดได้ แต่เว้าบ่ออกนั่นแหละ เว้าบ่ถูกแม่นบ่ยาย เวลาอยากเว้าอยู่แต่คิดได้ แต่มันปากมันออกไปคือหมู่เฮาเนาะ หมู่เฮาบ่ทันเฒ่าส่ำลาว เฮาก็ยังเว้าไปเรื่อยๆ คือกัน เว้าหลงไปเรื่อยคือกันได๋ มื้อนี้นอนเว็นดีบ่ มื้อนี้ได้นอนเว็นบ่ กลางเว็นน่ะ ฮะยาย โอ้ นอนแต่ช่วงเช้า กลางเว็นบ่นอน มื้อนี้ก็สินอนติ โอ้ ได้กินยาบ่มื้อเช้า มื้อแลงนี่ให้กินบ่แล้วยัง เนาะ เอามาให้กินหน่อยติ อ่ะ บ่ แค่แก้กระตุก เอาแก้ความดันกับหลอดเลือดนั่นแหละ มา เอาแก้ อันนี้ความดันเด้กับหลอดเลือด มันมีสองอย่างตัว หากแต่ว่าบ่เห็นมื้อวานก็ได้กินเม็ดเดียว แต่แค่ความดัน จักยาไปไส ซุเทื่อก็ว่าสองเม็ดเอง มันสิกับวัคซีนกระตุกบ่ เอามาให้ลาวกินแหน่ เพราะลาวสิได้นอนปลอดภัย แบบว่าบ่กระตุกหน้ากระตุกหลัง บ่กระตุกก็บ่ต้องกินยานั่น ยากระตุกเส้นบ่ต้องกิน เอา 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 ไปเอาผ้าปูเขามาพับเอาเจ้าของ อย่า เฮาลืม อย่า อย่าเว้ย อย่า ที่นอนแหม ที่นอนเฮาเอามา เอาไปเจ้าของเลยแหม ว้าย เจ้าบ่ดิ้น เจ้าบ่ดอน มันใส่เตียงตัวเองคักเด้อบัดนี้ ห้วย เฮาก็ว่าแต่ผ้าเพิ่น เอ้ย ผ้าเพิ่นบ่ได้บอก เอามาปูทับแล้วก็ยกหน้ายกหลัง ขนาดโทรศัพท์เขาก็ยังเอามาเสื่องไว้ใต้บ่อนนอนเจ้าของ ปาติโถ
<laughs> กินบ่
บ่
มันนอน มันก็นอน
ยานั่นตัวยาอันนี้ ยาอิหยัง ความดันโลหิตสูงอะ ความดันโลหิตสูงมา รู้จักอยากรักษาของดีเนาะ คุณยาย โอ้ เอาโทรศัพท์ซ่อนไว้เลย อย่างดีเลย บ่มีคนเห็นเลยเนาะยายเนาะ ซั่นว่ายายมณีขนาดอายุ 90 แล้วยังรู้จักรักษาสมบัติสร้างไว้ ย้านคนมาเห็นของลูกของเต้าล่ะ โอ้โห โห โห ดีจังเลย ดีจังเลย มื้อนี้ชาร์จแบตใหม่ อุ้ย ไม้ไฟเขียวสว่างเลยยาย เว้าก็เสียงใส คนไข้ก็เสียงใสมื้อนี้ มื้อนี้อยู่
มีอาการกล้ามเนื้อกระตุกคนกินบ่กิน
บ่ บ่ต้องกิน เอามาแต่ความดันตัวเดียวก็พอ ความดันตัวเดียวนี่ เอาความดันมันก็มีความดันโลหิตสูงนั่นเด้ มีน้ำมีแล้ว โลหิตสูงเด้ กินหลังอาหารนั่นเด้
กินแต่อาหารเช้า
มันมีเช้าเย็น เดี๋ยวดีๆ สิ เช้าเย็น
วันละหนึ่งครั้งหลังอาหาร
หาตัวเช้าเย็น
ตัวเช้าเย็นสิตัวบุญที่
เออ เช้าเย็นเอาตัวนั้นมา ให้เรากินหลังอาหารเช้าเย็น เราจะได้นอนสบายแบบว่าไม่ อันนั้นความดันแล้วบ่ขึ้น แล้วก็สินอนดี
อ่านแล้วก็หลงคือกัน
อ่านแล้วก็หลงแล้ว คุณหมอเอ้ย คุณหมอหลงแล้วเด้อยาย คุณหมอหลงไปแล้ว
โอ้ย
เอาอย่าเพิ่งนอน จะกินยาอยู่
นอน ยาย บาดหนึ่งก่อน บ่ได้นอนดอก
นอนบาดหนึ่งก่อนเพิ่นว่า
นอน
เพิ่นสินอนลงก่อน ยาบ่ทันมา เพิ่นก็สินอนก่อน เอาไม่มีสองครั้งบ่ เออ เอามา เออ เอามานั่นแหละ ตัวนั้นแหละมา ตัวเดียวมา ให้เรากิน ลูกกินยา พ่อยาย <coughs> ยาเม็ดเดียวกินก่อน กระตุกแล้วบ่ได้กระตุกบ่เป็นหยังดอก บ่ต้องให้กิน กินแต่ยามก็กระตุกก็ได้ เอานี่ เอายาย เอา ลูกกินยาเม็ดเดียวนี่น้อย
ให้
นี่เม็ดเดียว เอา
มันกินน่ะติ
ถือ กินแล้ว เฮากินแล้ว สิอยู่หยัง สิกินข้าวแล้วกินเลยตัว คนเขาฮู้ความ ลงแล้วบ่ยา
ยัง
ให้ยังอยู่บ่ไหน บ่ แล้วว่าแล้วกลืนลงแล้ว แล้วว่ายัง แล้วบ่ตัว ก็กลืนลงไปแล้วเด้ กลืนลงแล้ว ยาบ่เหลือแล้วแม่นบ่ยาย เนี่ย กินยาแล้ว นอนได้แล้วคุณยายนี่ นอนเลยทีนี้ นอนเลย กินยาแล้วก็นอนได้แล้ว ไปบอก มันอย่าไปบอก เบิ่งเอาผ้าออกมาก่อนนี่ ตัวนี้สิได้ห่มยาย
ฮะ
มาลูก เบิ่งเอาผ้านี่ออกมาก่อนนี่ ตัวสิบ่ห่มผ้าบ่ ตัวสิบ่ห่มแพรบ่ ห่วย เอ้ย เอาออกก่อนติ เออ โอ้ย เขาคือเข็ดขาอยู่ อย่าถอยไป อย่าไป พ่อ อย่าไป มา ลูกมา อ่ะ ยับขึ้นมาบัดนี้ ยับขึ้นมา ยาย ยับขึ้นไป ยับขึ้นไป เออ ยับขึ้นไป เออ ยับขึ้นไป ยับอีก ให้ขาจุ ให้ขาสุดเตียน ยายพินยังโยมลากไปเลย เดี๋ยวยายพินเจ็บแอวย้อนยาย เอาลง นอน นอน
ฮะ
นอนลง นอนลง เออ เออ เขาก็จับลากไป
ใส่อัน อันล้างดากเลย เฮาก็จับแล้วยกขึ้นทันที มันไม่ยามไม่แน่นะเว้ย
เออ
มันว่าอยู่จัง จังได๋ล่ะว่า มาเข้าเดียวว่าไปขาหมออีหยังเนาะ กินนี่แหละ
เออ
ก็ซ่องเลยเนาะ ซ่องเลย มันซ่องไปแล้ว คนไปทางไหนเนาะ ไปกล้วยดากใส่อัน
ตัวใด
ถังอะ อันล้างดากอันที่ถังน้ำนั่น ออกจากหัวส้วมมา
โอ้ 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 ในถัง ในคุ
ลอยไปนั่นติชั่ว
ในคุนั่นนะ เว้ย ยายมณีเอ้ย เอ้ย แม่นคักแม่นแน่เนาะ ยายมณี
แป๊บเดียวคือได้ขี้สุดเลย
เออ
คือได้ขี้ จักสิสุดบ่สุดแล้ว เฮาก็ลากขึ้นไปบนหัวส้วม
<laughs>
หน้าเสียแล้วเว้าเพิ่นเนาะ เฮา
เออ
เว้ย บ่แม่นนอแม่นแนว
อือหือ
หลานก็แล่นไปเป็นปีเลย อยากเฮ็ดกินนี่แหละ บ่มีแนวกินนี่แหละ
ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟซี เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ย่ามาภูผาเด้อจ้าเด้อ ได้ 10